อ
สำราญนาวา
อก ออก มาแล้
เราจะ
ว
มาดูเรือถ้วยของรอบสลับสายน้ำพี่น้องท่านผู้ชมพี่น้องทีมเรือมาเชียร์กันให้กำลังใจกันไว้เหมือนเที่ยวนี้บอกว่าเทพสำราญนาวาพี่น้องบ้านสมัยสำราญกับพี่น้องปงเปือยพี่น้องบ้านปงเปือยไล่บนไล่บี้ไล่ขยี้กันมาอยู่ขณะนี้ดูว่าต่างคนต่างอัดต่างคนต่างวัดต่างคนต่างเปิดระเบิดน้ำใส่กันบอกว่าหัวระแวงน้ำแตกคะแนนนั้นกระจายมาทีเดียวบอกว่าปลาหลดปลาไหลตัวไข่ตัวมันไปไม่ทันใส่แตกใส่แตกแน่นอนหัวเรือยังเท่ากันอยู่โอ้ย
เอาละเว้ยหัวเรือจะเท่ากันอยู่ไม่ว่าจะเป็นเทพสำราญนาวาที่นาปงเปือยยังไล่กันขึ้นมาอยู่แหมหนีกันไม่ออกบอกไปดูว่าหัวเรือพลิกไปพลิกมาเหมือนกับปิ้งปลาปลาหลดปลาไหลต่างคนต่างใหญ่ต่างคนต่างยาวสาวได้สาวหนีนัวเนี่ยนัวเนี่ยวนวนเวียนตีกันอยู่ในมุมยังไล่กันขึ้นมาอยู่แล้วยายทางยังเหลืออีกยาวไกลยังไล่กันขึ้นมาอยู่หนีมานี่เทพสำราญนาวาหนีขึ้นมาแล้ว
เอาละเว้ยสอง ร้อยเมตรสุดท้ายดูลักษณะนี้บอกว่าหนีกันไม่ออกบอกไม่ได้ว่ายังไงว่ายังไงว่าเทพสำราญนาวาพยายามจะหนีจะหนีได้ไหมหนีได้ไหมที่หนามุกเลยไม่ให้หนีไล่เบี้ยไล่บี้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 ขยี้กันมาต่างคนต่างอัดต่างคนต่างวัดดูบอกว่าหัวเรือนี่โอ้โหเสมอกันมาตั้งแต่ตั้งแต่จุดสตาร์ทไว้ยังหัวเรือยังคุกกี้ยังสูสีดูอีกทีบอกว่าร่องน้ำสีน้ำเงินเริ่มจะพายแล้วเริ่มจะพายแรงจะแซงมาร่องน้ำน้ำเงินจะพายแรงจะแซงที่นาปงเปือยพายแรงจะแซงอยู่ขณะนี้กำลังจะแซงปงเปือย
ลงไว้
ปงเปือย
สำราญ
ปงเปือย
สำราญ
และแล้วที่เดิมปงเปือยก็ควงแขนเทพสำราญไหลเข้าเส้นชัย
ใช่ โอ้
ผลการแข่งขันเรือรอบสลับสายน้ำประเภทถ้วยกอ
ไม่
ระหว่างเรือเทพสำราญนาวาร่องน้ำแดงพบกับธิดาโป่งเปือยน้ำเงิน
เรือที่
เรือที่
ชนะได้แก่
ได้แก่ เรือล่องน้ำสี
สี
น้ำเงินครั
ธิดาโป่งเปือย
บ โอ้ สุดยอดครับ
เรือแต่ละทีม รอบหนึ่งรอบสองรอบสามอีก เที่ยวแรก
อ๋อแล้ว แต่งเรือไปที่เรียบร้อยครับมาดู
นั่
คู่ชิงอันดับที่สาม ระหว่างเรือเทพสำราญนาวาอยู่ร่องน้ำสีน้ำเงินฝั่งทางนี้
นั่น
เจอกับเจ้าแม่ห้วยกกต้องสีแดงอยู่ฝั่งทางโน้น
จนแล้ว ออกออกออก มาแล้
มาแล้วจ้า เสียงสัญญาณตึงดังขึ้นมาทันทีบอกว่าต่างคนต่างอัดต่างคนต่างปันต่างคนต่างปันแล้วบอกน้ำใส่กันบอกว่าเป็นเรือคู่ชิงอันดับที่สามประเภทกอไก่กอไก่ของพี่น้องตำบลปงเปือยไล่บนไล่ไม่ศึกสายเลือดเป็นเรือภายในของพี่น้องวันนี้ไม่เกินสิบสองใบพายร่องน้ำสีแดงร่องน้ำสีแดงฝั่งทางโน้นในน้ำเจ้าแม่ห้วยของต้องสีแดงเจอกับเทพสำราญนาวะจากบ้านสมัยสำราญไล่บนไล่บี้ไล่ขยี้กันมาอยู่ขนาดนี้ต่างคนต่างอัดต่างคนต่างฟันต่างคนต่างแรงจะแสงกันแล้วบอกว่ายังหนีกันไม่ออกบอกไม่ได้บอกบอกไม่ได้ว่าลำไหนจะหนีลำไหนจะอยู่บอกว่าหูเรือมันยังเสมอเสมอกันอยู่โว้ย
เอาละเว้ยเหลือยังเสมอกันอยู่ยังแรงกันขึ้นมาอยู่แม่พลิกไปพลิกมาเหมือนกันปิ้งปลายังแรงกันขึ้นมาอยู่ปลาหลดปลาไหลต่างคนต่างใหญ่ต่างคนต่างยาวสาวได้กันสาวหนีหนีกันไม่ออกบอกไปถูกยังนัวเนียนัวเนียเหมือนวัวเมียตีกันอยู่ในพวกยังแรงกันขึ้นมาอยู่เจ้าแม่ห้วยกกต้องพยายามจะหนีหนีรอดปลอดภัยได้หรือไม่ได้
ร้อยห้าสิบเมตรดูลักษณะนี้บอกว่าร่องน้ำสีแดงแล้วจะไปแรงจะแสงหนีอยู่เจ้าแม่ห้วยกกต้องแก้ว่าให้เธอตั้งใจยังจะหนีอยู่นะเทพสำราญนาวากำลังไล่บี้ไล่บี้ขึ้นมาพี่น้องส่งเสียงส่งเสียงส่งเสียงให้กำลังใจเสียกันไปว่าปมมือพื้นผ้าตีขุนขันกระมังหม้อมาเขียกันไปเทพสำราญจะแสง
ได้ไหม
สำราญ
ห้วยกกต้อง
สำราญ
หกตัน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  หกตัน
สำราญเข้า
เส้นชัย
เอาแล้วไว้เฉือนกันกันขนาดไหนดู กล้องวิดีโอแล้วเว้ย
แม่ ยานมีสามเที่ยวอยู่ดอกเด้อวันนี้เด้อเออ
ก๊อกสองเนี่ยมีโอกาสได้ดูเที่ยวสามแน่นอนบิ๊กหำ
บิ๊กหำบอกว่าทำการบ้านแล้ว
ให้ ให้กำลังใจไว้บิ๊กหำ
แน่
ทำไมตัวดำๆทำไมหน้าซีดเลยเว้ย
แน่ บิ๊กหำ สู้
สู้สู้ครับ
ให้มีเที่ยวสามนะบิ๊กหำ
เดี๋ยวตอนเย็นโดนตีนผู้ช่วยบุญมีแน่นอนเพราะว่าปวดเอวเขาจะเหยียบเอา <laughs> เหยียบขาให้
ผู้ช่วยบุญมีจะให้นอนนอกนะบิ๊กหำ
อ่า
ครับรองบุญดมบอกว่า เสียแป๊บเสียแป๊บให้สองพันไปเลย
รับ รับ รับหรือยัง
รองบุญดมอีกสองพันหมูหนึ่ง
โอ้ไปรับตรงนี้
กำนันสุภสินว่าให้มันมีบังไฟพญานาคน้ำเพิ่นแหน่อยู่นี่ก็ได้ว่าท่านว่า
เห็นร่องผมกับผู้ใหญ่แดงนี่ห้อง
เออ
อย่าไปเชื่อ
ออ ก มาแล้
เอาโว้ยพี่น้องมาส่งแรงใจแรงเชียร์กันนะครับพี่น้องคู่คู่นี้บอกว่าเป็นคู่ชิงชนะเลิศประจำปีพุทธศักราช
ว
สองพันห้าร้อย ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับที่สนามหนองปงองค์การบริหารส่วนตำบลตำบลปงเปือยจัดยิ่งใหญ่ไว้บอกว่าเรือมันคู่คู่สูสีคู่กี้สูสีเป็นคู่ชิงชนะเลิศเที่ยวแรกเที่ยวแรกระหว่างเรือพ่อขุนพ่อขุนสุนันโทจากสามยอดเทพคุณอยู่ร่องน้ำสีแดงฝั่งถนนเจอเจอกับธิดาปงเปือยธิดาป เปือยร่องน้ำเขียนมันอยู่ฝั่งทางนี้หัวเรือยังคู่ขี้ยังสูสีต่างคนต่างกันต่างคนต่างฟัดบอกว่าหนีกันไม่ออกบอกไม่ได้ว่าลำไหนจะอยู่ลำไหนจะหนีโว้ย
เอาละเว้ยเอาละเว้ยไม่ว่าจะเป็นพ่อคุณนันโดที่ดาปงเปื่อยเอาละเว้ยแชมป์เก่าที่ดาปงเปื่อยไล่บทไล่บีไล่กี้กันขึ้นมาอยู่พ่อคุณคนแรงคนแรงคนแรงจะหอมแก้มได้หรือไม่ยังแรงกันขึ้นมาอยู่ต่างคนต่างดีต่างคนต่างหนีจะหนีรอดปลอดภัยได้หรือไม่ได้
เอาเหลือครึ่งสนามครึ่งสนามแล้วบอกว่าหัวเรือนี่ยังหนีกันไม่ออกบอกไม่ได้ว่าลำไหนจะหนีลำไหนจะอยู่ต่างคนต่างกันต่างคนต่างฟัดต่างคนต่างเปิดระเบิดเปิดน้ำใส่กันบอกว่าอัดกันมาเต็มที่อัดกันมาเต็มที่ดูพอคุณพอคุณพยายามจะหนีพอคุณพยายามจะหนีที่ดาวที่ดาวปงเปื่อยมาให้หนีไว้ก่อนมาก่อนมาก่อนมาอัดกันมากันเต็มที่อัดขึ้นมาแล้วพอคุณยังได้เปลี่ยนเป็นพอนี่พอพอคุณจะหนีพอคุณจะหนีที่ดาวปงเปื่อยไล่บี้ไล่บี้ไล่จี้มาแล้วเว้ย
เอาละเว้ยที่นาจะจี้ขึ้นมาที่อะไรไงพ่อคุณ
ที่ดา
พ่อคุณ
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 ที่ดา
พวด
เข้า
เข้าเส้นชัย
เส้น ชัย โอ้โห ยอดครับ เที่ยวนี้ไม่ค่อยหนักใจกรรมการเท่าไหร่ แล้วแล้วกรรมการดุลหล่อไม่หล่อช้าหลองประหลัดสั่งแจ็ครูปหล่อชูธง
ให้
เรือที่ชนะได้แก่
เรือ
ร่องน้ำสี
สี
สี แด
น้ำ
งครับ
แม่
แหม เอาแล้วพ่อขุนชูนันโท มาแล้ว
ออกมาแล้ว ออกมาแล้วเอาเสียงไปไหนเสียงเอาต่อเลย
เอาแล้วคุณหมอทำไมมันเป็นอย่างนี้หมายเป็นไงเว้ยหมายคู่คู่นี้สลับสายน้ำถูกต้องไหมนี่คู่นี้ดูว่า
ฮัลโหล
น่าจะเป็นสลับสายน้ำ ชิงที่สามเนาะ ปีนะ
ฮัลโหลฮัลโหล
ชิงชนะเลิศถ้วยขอนะครับ
เอาอะไรเป็น
สาวสวยหนองบัวบานร่องน้ำน้ำเงินกับ
ไม่
เสมาโป่งเปือยร่องน้ำสีแดงครับ
โอ้โห
ฮัลโหลฮัลโหล
สีแดงครับสีแดงเสมาบงเบยร่องน้ำสีแดงฝั่งกองเชียร์ครับเจอกับสาวสวยหนองบัวบานหนองบัวบานดูว่าหนองบัวบานอยู่ร่องน้ำสีน้ำเงินฝั่งทางนี้ทำไมมันสะดุดเว้ยไม่สะดุดคุณหมอบอกว่าผมเป็นไงเป็นอย่างนี้หัวเรือยังคู่ขี้ยังสูสีดูด้วยสายตาบอกว่าเสมาเสมาอยู่ฝั่งอยู่ฝั่งอยู่ฝั่งกองเชียร์แล้วจะพายแรงจะแซงหนีว่าเสมาเสมาจะหนีรอดปลอดภัยไหมสาวสวยหนองบัวบานเริ่มไล่ปีไล่ปีขยี้แล้วโว้ย
ไล่พี่ไล่เกะกันขึ้นมาอยู่เอาเอาละเว้ยดีเกดูไม่ด้วยอย่างไรกันขึ้นมาอยู่เสมาไล่บนไล่พี่ไล่เกะกันขึ้นมานะสาวสวยจะหนีรอดปลอดภัยได้หรือไม่อย่างไรกันขึ้นมาอยู่แหมพารถพาไหลต่างคนต่างใหญ่ต่างคนต่างยาวสาวได้สาวหนีสาวได้สาวหนีหนีรอดปลอดภัยได้หรือไม่ได้
ได้หรือไม่ได้ระยะทางยังยาวไกลดูลักษณะนี้บอกว่าสาวสวยหนองบัวบานสาวสวยหนองบัวบานนี่เราจะพายแรงเราจะพายแรงแสงหนีมามาดูดูแล้วบอกว่าเที่ยวเดียวจะไว้เที่ยวเดียวก็ทราบผลทันทีว่าใครจะได้ใครใครจะได้ชนะเลิศหรือว่าใครจะได้ใครที่สองเริ่มจะพายแรงแสงหนีมาแล้วโว้
แล้วพายแรงแสงหนีแล้วสาวสวยสาวสวยจะหนีรอดปลอดภัยได้หรือไม่แรงกัน ขึ้นมาสาวสวยลอยหน้าลอยตา
และแล้ว
เข้า
พอไหลเรือเข้าเส้นชัยครับ ตัดสินไม่ยากครับคู่นี้
เอาดีเจเอาเอาถ่านมาด้วยนะแล้วมาดูไม้ด้วยจังหวะ มัน
ถ้าดีเจ
ไปเลยครับ
ทีมงานซุปเปอร์ไก่ไม่มีก็เอาคนหล่อทานครับ <laughs> เอาถ่านมาใส่ เอายังสองขีดมางั้นสงสัยสงสัยมือมือกระบี่ไม่ชักกระบี่ออกจากฝักมันก็เลยไม่ดังช่วยขอ เที่ยวเดียวจบเนาะ ระหว่างเรือ สีมาบงเปือยพบสาวสวย
น่า
หนองบัวบานครับ
ใช่
เรือที่ครองอันดับ ชิงอันดับที่หนึ่งของถ้วยขอได้แก่เรือ สาวสวยหนองบัวบานครับเสมาบุงเปือยก็รองแชมป์ครับถ้วยขอ หา หมดภารกิจของท่านแล้วเชิญพักผ่อนได้ครับ
เออเออ
อ่ะนะครับก็แสดงความยินดีกับสาวสวยหนองบัวบานนะครับ อ่ะ